มาจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้นะคะแอลจะพาไปเยี่ยมท่านขุนอยู่โรงพยาบาลจ้านะคะ อากาศทางบ้านแอลช่วงนี้ตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าครึมๆนะคะ ฝนตกฝนลิ้นจ้า สิบองศานะคะ จ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวแอลจะพาไปเยี่ยมท่านขุนจ้าคลินิกขุมเนาะจ้าเนาะโรงพยาบาลจ้า
Ich glaube um elf.
สวัสดี จ้าเพื่อนๆจ้า
So gegen elf.
หืม
Gegen elf. Oh, Knobel,
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
So
Warte mal. Erstmal hinsetzen.
ja, erst mal hinsetzen, ne? จ้าแอลมาหาท่านขุนแล้วดีใจหลาย
So, jetzt mal.
จ้าซักมาขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
สำหรับ
สำหรับ
กำลังใจ
กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมใกล้
ผมไก่
จะ
สัก
ออก
ออก
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
แล้วครับ
และครับ Das ist ja nicht einfach.
บ๊ายบาย
Bye bye. Mensch.
Mensch, Maya Makat.
Aber es ist nochmal alles gut gegangen.
Ja.
Jo. <clears throat> Das war aber gut, dass ich das gemacht habe,
Ah.
weil das war doch ein, äh, mal sagen, wie ein Geschwür. Weißt du?
Da, eine Pipi nicht hier.
Ja, ja, ja.
Hat der Doktor zu dir gesagt, ja?
Ja. Hm.
Und das haben sie weggemacht.
Und gutartig oder bösartig hast du nicht gesagt.
Den Bericht kriegt dann der Hausarzt.
Ach so, und es wird weiter behandelt.
Ja, erstmal, das wird erstmal eingeschickt, und
Mhm.
dann kriegt er.
Gut, das war, das war richtig entscheidend, dass gemacht hat.
Aber hundertprozentig.
Dann weiter Medizin.
Ja, ja. Alles perfekt so.
อากาศทางบ้านแอลเนาะจ้าเนาะเปลี่ยนแปลงไวมากเลยจ้าหาไปหาท่านขุนเนาะจ้าเนาะฝนตกนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอแอลกลับจากโรงพยาบาลนะคะฟ้าแจ้งจ้างปางจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ก็คือ สภาพอากาศของประเทศเยอรมันช่วงนี้จ้า